ร่วมสนับสนุนโดย
ครีมโทนาฟ มีตัวยาทอนาฟเทคใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนาฟ
แชมพูเรมิ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ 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 แปด
ทนกระแสเรียกร้องจากแฟน ๆ ที่ยุโรปไม่ได้จริง ๆ ค่ะ จากเดิมที่เคย plan ว่าจะเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรปไม่เกิน สอง เดือน ล่าสุดต้อยหมวกแดง plan ขยายเวลาเดินสายต่ออีกหลายประเทศ จะมีที่ไหนบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
ต้อย หมวกแดงสวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับพักอยู่โบลตันวูดนะครับที่ระหว่างเมือง ลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์นะครับยัง ยังอยู่ที่นี่นะฮะยังไม่ได้กลับเมืองไทยนะครับ ก็ได้เจอแฟนๆที่ประเทศอังกฤษนะครับ ก็ อบอุ่นมากนะครับได้ไปทักทายพี่น้องชาวไทยนะครับ ที่มาร่วมชมคอนเสิร์ตแล้วก็ได้มีโอกาสได้ ถ่ายรูปคู่กันได้ถามไถ่กันนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวไทยที่นี่นะครับ ก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ มีให้ความร่วมมือในการออกมาเต้นมาฟ้อนมา ชมนะครับ ในการที่เรานำพิณมาบรรเลงด้วยนะฮะก็จะมีบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับ บางท่านก็ น้ำตาซึมได้ยินเสียงพิณเสียงแคนก็คิดถึงบ้านนะครับ มีแฟนๆเรียกร้องนะครับ คาบเกี่ยวเป็นเป็นเดือนๆอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้ต้อย หมวกแดงจะต้องคิดว่าน่าจะอยู่ต่อนะครับ plan plan จริงๆเราจะกลับวันที่ห้ามกรานะครับ อาจจะอาจจะอยู่จน ช่วงสงกรานต์นะครับถึงจะได้กลับเมืองไทยนะครับ อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับ จะมี plan ไป สกอตแลนด์ด้วยนะครับ แล้วก็ ไป คอนเสิร์ตที่เมืองแมนเชสเตอร์นะครับ ในในตัวเมืองลิเวอร์พูลด้วยนะ แล้วก็แล้วก็จะมีงานช็อปที่เราไป เขาเรียกว่า งาน private นะครับ กับการจัดกิจกรรมเล็กๆขึ้นอีกนะครับเรื่อยๆนะฮะฉะนั้นการทัวร์คอนเสิร์ตครั้งนี้ก็คงจะ จะจะอยู่เพิ่มอีกหลายเดือนนะครับ ยังไงก็ต้อง ฝากความคิดถึงและความห่วงใยไปถึงพี่น้องชาวไทยด้วยนะครับ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ แล้วก็ รับวัคซีนกันให้ครบโดสนะครับ มีโอกาสได้กลับเมืองไทยได้เจอกันในคอนเสิร์ตนะครับผม ขอบคุณครับคิดถึงรักและห่วงใยนะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ
ว้าว เรียกว่าแฟน ๆ ที่ยุโรปได้ม่วนต่อกันแบบยาวๆกันเลยทีเดียวค่ะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย